สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะแคมปิ้งอันที่ 5 ที่ 6 ก็ไม่แน่ใจน่ะนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ดูท่องเที่ยวกับมาดามหน่อยนอร์เวย์ตอนเหนือ เรามาถึงที่นี่แล้วแคมปิ้งอีกที่หนึ่งค่ะที่ใหม่มาถึงแล้วก็ถ่ายลง YouTube ให้พี่น้องประชาชนดูบรรยากาศสวยงามจริงๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศข้างบนเป็นบ้านคนเป็นวิวทิวทัศน์หมู่บ้านคน อยู่ตรงนั้นกลางหุบเขา แล้วก็เป็นทะเลน้ำลึกค่ะ ทะเลน้ำลึกที่เราเข้ามาตรงข้างบนนู่นเราเดินทางมา แล้วก็เราข้ามฟากเรือลำใหญ่ที่มีการถ่ายทอดคลิปให้ดูนั่นน่ะนะคะ คลิปต่อไปในรายการคลิปเนี่ยเอามาให้ดูเรามาอยู่ตรงนี้กัน น่าจะเป็นคืนที่ 6 ของแคมปิ้งนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะพี่น้องค่ะ ไม่สามารถถ่ายทอดสดได้เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี ก็ได้แต่ทำคลิปให้พี่น้องทุกคนดู เอาบรรยากาศต่างๆ มาให้ดูนี่คือแคมปิ้งอันที่น่าจะเป็นคืนที่ 6 ที่สถานที่อีกที่หนึ่งเป็นที่ที่ 6 นั่นน่ะนะคะ แล้วก็ไปดูกันค่ะ ขณะเดินทางเรามีการทำคลิปไว้ แล้วก็เอามารวบยอดให้พี่น้องชม เรามาพักที่นี่อีกหนึ่งคืนพรุ่งนี้เดินทางต่อ ค่ะพี่น้องค่ะเราจอดรถตรงนู้นค่ะนั่นรถเราอยู่ตรงนู้นคาราวานรถบ้านค่ะพี่น้องคะไปดูกันเลยค่ะ เราเดินทางยังไงอะไรเราเอามาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ท่องเที่ยวกับมาดามหน่อยสวยงามเอามาฝากค่ะพี่น้องค่ะอยู่บนดาดฟ้าของเรือข้ามฟากลมแรงอากาศหนาวติดลบเขาสูงใหญ่ ทะเลน้ำลึกนี่แหละค่ะมีแต่พวกเจ๊กพวกจีนตัวนี้มาเที่ยวกันลาวก็มานำเขาอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะโอ้เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ทะเลทะเลภูเขา หุบเขาทะเลลึกนี่แหละค่ะเขาว่าเรามาได้ครึ่งทางแล้วค่ะพี่น้องคะกับการที่นั่งเรือข้ามฟากที่แพงที่สุดในโลก <laughs> ข้ามฟากชั่วโมงกว่าปาเข้าไป 8,000 7-8,000 บาทเฉพาะค่าเรือข้ามฟาก เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ มาดามหน่อยอยู่บนดาดฟ้า ด้านหลังเรามาจากนู่นภูเขาสูง ภูเขา หุบเขาทะเลลึก ค่ะ กับนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเต็มอายะอยู่บนดาดฟ้า ส่วนมากมีแต่คนจีนค่ะพี่น้องค่ะ คนจีนมาเที่ยวหลายๆอยู่ไสก็มีแต่คนจีนเต็มอายะ เต็มอายะ บรรยากาศสวยงามตะกี้ยืนข้างล่างแล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นรถเราจอดข้ามฟากค่ะ สวยงามค่ะ
Behind us, down on the coastline,
สวยงามอีกทีหนึ่งค่ะพี่
you can see Sindevik Farm.
น้อง
Every year, the snow drifts whoosh along the walls of those buildings.
ท่องเที่ยวนอร์เวย์ รอบนี้สุดยอด
All these farms are still in private ownership.
เป็นเขาสามเหลี่ยม
However, the responsibility of taking care of them now belongs to an organization called Storfjordens Venner, the Friends of the Fjords. On this farm, as on many other farms, this organization has carried out a tremendous amount of restoration work.
เราจอด รถข้างล่างค่ะ ตอนนี้กำลังข้ามฟาก
Higher up in the mountainside,
เป็นการขึ้นเรือข้ามฟากที่แพงที่สุดในโลกค่ะพี่น้องค่ะ
right above Sindevik, you can see another farm called Blomberg.
เฉพาะเรือข้ามฟากชั่วโมงกว่าปาเข้าไป 7-8 พันบาทไทย
Both farms are now abandoned. Blomberg in 1948 and Sindevik
เฉพาะค่าเรือข้ามฟากกันนะคะ เรามากลางทะเลลึก หุบเขาทะเล ลึก
Sehr geehrte Damen und Herren, zu Ihrer Linken, ein wenig hinter uns und am Ufer, können Sie nun den Bauernhof Sindevik sehen. Jedes Jahr.
Of marriage has been constantly rejected by the Seven Sisters, has turned to the bottle for comfort and consolation.
Sehr geehrte Damen und Herren,
Det är det här som är de sju systrarnas fall.
die Wasserfälle, die Sie jetzt vor sich auf der rechten Seite des Fjordes sehen können, heißen die Sieben Schwestern. Durchschnittlich sind sie 250 Meter hoch. Die Menge des Wassers in den Wasserfällen verändert sich entsprechend der Temperatur und der Menge des Schnees,
สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ น้ำตก จากภูเขาสูงสุดข้างบน
der in den Bergen oberhalb schmilzt.
ข้างบนนู้ นค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห
The Seven
Gemäß einer alten
สวยงาม
Sisters Fall,
Sage sind die sieben Schwestern immer noch ledig.
kan du säga.
Der Wasserfall, den Sie auf der anderen Seite des Fjords,
โอ้สวยงามจริงๆค่ะพี่น้อง
da drüben auf der linken Seite, sehen können, hat dementsprechend natürlich den Namen Freier Wasserfall
ค่ะ ตกจาก เขาจริงๆลงมาสู่ทะเลลึก
oder einfach der Freier bekommen.
ที่เราเดินทางอยู่ตอนนี้น่ะ ทะเล ลึกเนี่ยค่ะ
In der Mitte des Wasserfalls können Sie so etwas wie die Umrisse einer Flasche erkennen. Immerhin, 100 Jahre später ist er noch da. Auf diesem Hof, wie auch auf vielen anderen, musste man die kleinen Kinder mit einem Strick übernehmen, damit sie nicht über die Felsen hinabstürzen.
Jeg er her for å พี่น้องคะครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะพี่น้องตะกี้เรามาจากทางนู้น ในหลืบนู่น เราก็จะมาทางนี้ทะเลลึก ทะเลหุบเขาลึกค่ะพี่น้องมาค่ะ มาดูด้วยกัน สุดยอดมากๆในการที่ เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะพี่น้อง อันนี้คือเรือข้ามฟากที่แพงที่สุดที่เราเห็นมา พอเรือข้ามฟากคันนี้ จุนักท่องเที่ยวกับรถ ข้ามฟากนั่นแหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาดามหน่อยอยู่บนดาดฟ้าอยู่บนข้างบนของเรือลำนี้ ที่เราขับเรือขับรถบ้านเรามาขึ้นเรือข้ามฟาก เป็นการข้ามฟากที่แพงที่สุดร่วม 7-8 พันบาท ชั่วโมงกว่า เฉพาะค่าข้ามฟากกันนะคะ ทะเล มหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ ภูเขาติดกับทะเลก็ว่าได้นี่แหละค่ะพี่น้องขาที่เป็นหุบเขา ข้างบนก็คือเป็น เมฆหมอก เรากำลังเดินทางขณะเดินทางสวยงามเอามาให้ดู ยืนถ่ายบนดาดฟ้าของเรือ อันนั้นคือเรือธรรมดา อันนั้นคือเรือธรรมดาที่ก็ถือว่าเรือใหญ่นั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆเรามาจากทางนู้นค่ะตะกี้นะคะเรือลำใหญ่ที่เห็นดูตะกี้นั่นนะคะเรามาจากนู่น สวยงามจริงๆ สวยงามมากๆค่ะพี่น้องเอามาให้ดู ก็คือ เรามาบนมาจากภูเขาสูงนู่น แล้วก็มาแคมปิ้งที่หุบเขานี่ ทะเลลึกนี่ แล้วเราจะไปข้างหน้านู่น เบ็ดเสร็จแล้วชั่วโมงกว่าในการเดินทาง กับเรือข้ามฟากค่ะ อันนี้เอามาให้ดูสวยงามจริงๆค่ะพี่น้องค่ะมันจะมีน้ำตกลงจากเขาเป็นระยะระยะ น้ำตกลงจากเขาเป็นระยะระยะค่ะตรงนั้น นู่นค่ะพี่น้องค่ะเราลงมาถนนตามนู้นซอกแซก ร้อยพันโค้งนู่นนะคะขึ้นภูเขา เราซิกแซกซิกแซกลงมาเห็นไหมคะพี่น้องคะถนน เราซิกแซกซิกแซกลงมาจากภูเขานู่นค่ะ นู่นค่ะซิกแซกซิกแซกขึ้นไป เรามาจาก ภูเขาลูกนู้นค่ะพี่น้องค่ะ
20 meter over fjorden. Ørnevegen fører til ferga mellom Eidsberg og Vinje, og vegen videre i retning Ålesund eller over Trollstigen til Åndalsnes.
อีกทีค่ะพี่น้องค่ะสะออนหลายสวยงาม เราอยู่บนเรือข้ามฟาก แล้วก็มาเจอเรือใหญ่ที่ออกจากฝั่งมาแป๊บเดียวเรามาพักที่นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในกลางทะเลลึกหุบเขา นั่นก็คือเป็นแคมปิ้งอีกที่หนึ่ง ที่มีคนอยู่ตรงนั้น แคมปิ้งอีกที่หนึ่งเหมือนกัน ที่เราลงมาเมื่อวาน ก็ตรงนู้นค่ะ ตรงเขานั่นเห็นบอกค่ะพี่น้องค่ะ เขายึกยักเขาสลับซับซ้อนนู่นน่ะ ขึ้นไปข้างบนยอดภูนู่นน่ะเราข้ามมาจากตรงนั้นนะคะ ไปกันค่ะพี่น้องค่ะ เรือข้ามฟากขึ้นเรือลำก็ไม่ใหญ่นะพี่น้องนะ แต่ค่าขึ้นเรือแพงโคตรๆโอเคค่ะ เรือข้ามฟากมาเจอเรือข้ามอันนี้อีกลำที่เห็นอยู่ไกลๆเมื่อคลิปที่แล้วนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็เรืออีกลำหุบเขาทะเลลึก นอร์เวย์ตอนเหนือเจ้าค่ะ นี่คือรถเราข้ามฟาก รถเรามาข้ามฟาก เราจะเดินทางไปเป็นชั่วโมงกว่า เรือที่มองเห็นไกลๆลิบๆตะกี้ค่ะ นี่เลยลำนี้เลยค่ะ วิงกิงวีนัสเนี่ยค่ะ เรือลำนี้ก็จุคนหลายพันคนเหมือนกัน แสดงว่าหุบเขาที่นี่ลึกมากๆ มีเรือหลายลำเรือใหญ่ตะกี้คันดำๆอยู่ข้างหลัง ตอนนี้ก็คือคันนี้ค่ะ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ออกจากฝั่งมาแล้วค่ะ เห็นแต่เรือที่ใหญ่ๆ ไกลออกมาบ้างแล้ว ไปค่ะ เดินทางไปกับมาดามหน่อย นอร์เวย์ตอนเหนือ ตอนนี้เราขึ้นเรือที่บอกว่าค่าเรือ ค่าขึ้นเรือแพงที่สุดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ 7-8 พัน ชั่วโมงเดียว ค่าขึ้นเรือ ค่าข้ามฟาก เนี่ยค่ะ รถเราอยู่ข้างล่าง ไปเที่ยวด้วยกันค่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆ มาดามหน่อยขึ้นมาบนดาดฟ้า เรือข้ามฟาก รถเราอยู่ข้างล่าง เรือคันไม่ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เรือลำไม่ใหญ่ แต่นักท่องเที่ยวเยอะ เรามาจากทางนู้นค่ะ โอเคนะคะ ค่ะพี่น้องคะตอนนี้เรามาอยู่บนข้างบนสุดของเรือที่เราจะข้ามฟาก ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะพี่น้อง ที่นี่ประเทศนอร์เวย์ทางเหนือค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะเรามาขึ้นเรือข้ามฟากไปด้วยกัน นักท่องเที่ยว เยอะแยะมากมาย เรือลำนั้นก็เป็นเรือใหญ่ที่ ท่องเที่ยวเรือใหญ่ หลายพันคน แต่จอดอยู่ไกล แต่เรือลำใหญ่นี้ 6,000 คน มาจอดตรงนี้เอาบรรยากาศให้ดูค่ะ เราอยู่ตรงนู้นค่ะ เราอยู่ตรงแคมปิ้งข้างในนู่น สวยงามค่ะ เอามาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะ เราขึ้นมาบนเรือแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นบน แต่เราจอดรถที่จะข้ามฟากข้างล่างนี่ค่ะ นี่รถเราอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เรือลำนู้นที่ถ่ายให้ดูตะกี้ บนเขา เราจะไปเรือข้ามฟาก เรือลำนี้จุคนได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ค่าข้ามฟากพูดง่ายๆ ค่าข้ามฟากปาเข้าไป 7-8 พัน ชั่วโมงกว่านิดหน่อย เรือที่อยู่ จอดอยู่แคมปิ้งตรงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ที่เราข้ามมา เราก็เอารถขึ้นเรือ มา ไปกันค่ะ ตะกี้เรามาจากนู่นค่ะพี่น้องค่ะ นู่นข้างบนนู่นน่ะ เรามาจากนู่นลงเขาหลายลูกมาตรงนี้ นะคะ โอเคไปกันค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะที่นี่ประเทศนอร์เวย์ตอนเหนือเรามาพักแรมที่นี่มาแคมปิ้งที่นี่ถือว่าเป็นแคมปิ้งที่สวยที่สุดที่เราเจอมานั่นนะคะพี่น้องเพราะตะกี้เราไปพักอยู่ตรงด้านหลังนู่นที่มีรถจอดไกลๆนู่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเรามาจากนู่นขณะนี้มาดามหน่อยยืนอยู่ตรงสะพานแต่ตรงนี้มันก็จะเป็นเราขับรถวนภูเขาสูงๆหลายลูกถึงจะมาลงตรงหุบเขานี่นะคะแล้วก็เรามาพักที่นี่หุบเขาสูงที่เรามานู่นวนขึ้นแล้วก็มาลงหุบเขาที่นี่ค่ะเอาบรรยากาศมาดูแต่ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อกันหลังจากพักนี้ก็คือรถมาดามหน่อยแล้วก็ทีมงานพวกพี่สาว แล้วก็เราจะไปต่อกันแต่ขึ้นเรือรอบนี้ จะขึ้นเรือแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะน่าจะเป็นเรือที่กำลังมา แต่บรรยากาศเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะมีเรือใหญ่นั่นก็ถือว่าเป็นหุบเขาทะเลน้ำลึกมากๆเรือใหญ่คันนี้มาจอด เมื่อวานมีอีกคันหนึ่งใหญ่สุด แล้วก็มาจอดแล้วก็ไปเมื่อวาน วันนี้มาอีกคันหนึ่งคันนี้ค่ะ คันนี้จุคนได้ 6,000 กว่าคนที่ไปสอบถามมา คันนี้ 6,000 กว่าคนที่ไปสอบถามมา แล้วก็มีอีกคันหนึ่งอยู่นู่นค่ะ จอดรออยู่นู่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั่นคันนู้นคันใหญ่เหมือนกัน นั่นก็คือจอดอยู่ไกลๆของเมื่อวาน แต่เราจะไปเรือลำนี้ค่ะ เอารถข้ามฟากข้ามเรือ แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดในโลกในการข้ามเรือ แปะหมื่นค่ะพี่น้องค่ะขับรถไปประมาณชั่วโมงเดียวเอง คันนี้เรารออยู่อีกครึ่งชั่วโมงจะได้ขึ้น อีก1 ชั่วโมงไม่เกินจะได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามีการซื้อตั๋วซื้อ ticket ล่วงหน้า เราจะขึ้นเรือไปอีกฝั่งหนึ่งไม่แน่ใจว่าไปเมืองอะไร เอาบรรยากาศมาให้ดูเรือลำใหญ่คันนี้จุคนได้เขาบอกว่า 5-6 พันคนในเรือลำนี้ค่ะ เอาบรรยากาศให้ดูค่ะพี่น้องคะนั่นก็แสดงว่าเป็นทะเลน้ำลึกมากๆ เป็นภูเขาสูงเราวนมาจากนู่นค่ะ เราวนมาจากนู่นค่ะพี่น้องค่ะ จากข้างบนนู่นเราวนขึ้นมา ผ่านเขาใหญ่หลายค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ผ่านเขาสูงใหญ่มาวนขึ้นเขา แล้วก็วนลงมาตรงหุบเขานี่ค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นที่แคมปิ้ง เป็นที่พัก เป็นที่สวยงามมากๆ เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ เห็นภูเขาไหมค่ะพี่น้องค่ะ ภูเขาที่หิมะหมอกมันลงหมอกลงอยู่ที่ภูเขา ซึ่งตะกี้มีเราไปดูถ่ายทำตามคลิปหลายๆคลิปที่มันเป็นน้ำตกลงจากภูเขาอะนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นโรงแรม เป็นร้านอาหารที่ไปนั่งกินเมื่อวาน นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็พวกทัวร์เข้ามา ไปค่ะ เราไปดูนี่รถเราจอดที่จะรอขึ้นเรือข้ามฟาก เห็นบอกว่าเรือเดินแค่1 ชั่วโมงเอง1 ชั่วโมงกว่าหน่อยๆเองค่ะพี่น้องค่ะ ตีเป็นเงินไทยน่าจะเป็นประมาณ 7-8 พัน ค่าข้ามเรือว่างั้นเถอะนะคะ ค่าข้ามเรือ โอเค เราจะไปกัน เรือกำลังมาแล้วค่ะพี่น้องเรือกำลังมาเราจะขึ้น ขับรถขึ้นข้ามฟากด้วยเรือลำนี้ ไปค่ะ เราไปกันค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวบ่ทัน บรรยากาศมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีโรงแรมร้านอาหารตรงนี้เยอะแยะมากมายที่เราไปกินกันเมื่อวานน่ะนะคะ ที่มีการทำคลิปอยู่เมื่อวาน จอดรถตรงนี้รอขึ้นท่าเรือ รอขึ้นเรือ ไปอีกข้ามฟากหนึ่ง ภูเขาอากาศเย็นค่ะพี่น้องค่ะ อากาศเย็น แต่ก็ไม่ถึงขั้น หนาวสุด เรือมาแล้ว อันนี้ท่าเรือทางลง ท่าเรือ นี่ค่ะ ก็คงจะขับลงตรงนี้ นะ ขับลงตรงนี้ แล้วเรือกำลังเข้ามา เนี่ยค่ะ เราจะไปคันนี้กันค่ะ โอเคนะคะ ทะเลทะเลค่ะพี่น้องค่ะ นอร์เวย์ตอนเหนือ เรามาแคมปิ้งที่นี่ เอาบรรยากาศมาให้ดู มีเรือลำใหญ่ด้วยค่ะพี่น้อง สนใจดีใจหลายที่ได้เห็น เรือลำนี้ 6,000 คนค่ะ เรือลำนี้มาจากประเทศไหนไม่แน่ใจที่มาจอดเช้านี้เราตื่นขึ้นมาเราก็เห็นเลยค่ะพี่น้องค่ะ หุบเขาของ ทะเล นอร์เวย์ อีกลำหนึ่งอยู่นู่นค่ะ อีกลำหนึ่งอยู่ไกลๆนู่นลำใหญ่เหมือนกัน เราอยู่แถวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยเราวนมาจากเขาแล้วก็ลงหุบเขาตรงนี้ ตอนนี้ก็คือเรารอที่จะขึ้นเรือข้ามฟากไปที่ไหนไม่แน่ใจท่องเที่ยวต่อนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือเรามารออยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่คือบรรยากาศทะเลทะเลค่ะพี่น้องค่ะ งามอีหลีอีหลอสวยงาม ดวงอาทิตย์ดวงตะเวนขึ้น เอาความสวยงามมาให้ดูค่ะ ปื้อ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  มาท่องเที่ยวกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเรือที่แพงที่สุดในโลก ค่าข้ามเรือชั่วโมงกว่าๆ 80,000ค่ะพี่น้องค่ะ 7-8 พันนี่ก็ไม่ธรรมดาค่าข้ามเรือเฉยๆ ชั่วโมงกว่านะคะที่นี่ค่ะ นอร์เวย์ทางตอนเหนือ ริมหุบเขาใหญ่ เราวนมาจากเขาใหญ่ตรงนู้นวนลงมาแล้วมาอยู่ใต้หุบเขานี่ แล้วก็นี่คือทะเลน้ำลึกลึกสุดๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่านั่นนี่คือเรือใหญ่ ลำที่สองจอดรออยู่ตรงนั้น ตั้งแต่เมื่อวาน แต่เช้านี้มีเรือลำใหญ่ลำนี้ค่ะ เรือลำใหญ่ลำนี้มา เขาบอกว่าเรือลำนี้คน 6,000 คน 5-6,000 คนในเรือลำนี้นะคะ เราพักอยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ที่หุบเขาตรงนี้ที่เรามาตะกี้นั่นน่ะ อยู่ตรงหางเรือนั่นน่ะ ก็คือเป็นแคมปิ้ง เราพักอยู่ตรงนั้นค่ะ โอเคนะคะ ขณะที่เรารอขึ้นเรือข้ามฟากที่ราคาแพง 7-8 พันประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะที่เรารอขึ้นเรือ 11 โมงเรารอขึ้นเรือท่าเรือตรงนี้ค่ะที่พิเศษนิดหนึ่งว่าท่าเรืออะไรไปประมาณชั่วโมงกว่าเท่านั้นเอง
พี่เป็นคนไทยเหรอคะ
เป็นพันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนไทยพี่ทำคลิปวิดีโอค่ะแป๊บหนึ่งเด้อมาจากไหนคะ
มาจาก
มาจาก
ตรันดา
เหรอแล้วอยู่เมืองไทยเราจังหวัดอะไร
อยู่กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรบ่อู้ทำไมได้มาไกลจังอ่ะ พี่หน่อยอยู่อุบล
อ้าวชื่อเหมือนกันอีก
เอาชื่อเหมือนกันอีกบ่ มากับใครอ่ะ เจอญาติพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะเราก็มารอท่าเรือตรงนี้ค่ะที่เราจะขึ้นท่าเรือพิเศษพิเศษนี่
ไกลังงาพี่ที่นี่เขาเรียกว่าไกลังอ่ะ
บ้าบอคอแตก ฮะ
ไกลังอ่ะ
ไกลลังอ่ะ
ท่าเรือไกลังอ่ะ
โอ้ยก็บอกยากเนาะพี่ก็ได้โอเคค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอามาให้ดูค่ะ